อ๋อนี่ทาเล็บเหรอคะ ทาเล็บ ทาอะไรยายเนาะเนี่ย โอ้ยทาอะไรคะนี่ ทา โอ้ยทาแก้ม โอ้ย ไหนไหนไหน เอาปากเลือกตากันเนี่ย อ่ะฮะ เอ๊ะ <laughs> ตกใจมาเด้อขวัญเอ้ยล่ะตกใจ ก็เฮ็ดแห้งเนาะก็เจ็บปากกูตัวเนาะ ตกใจหมดเลยมาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญนี่หล่ะอยู่ไสเนาะขวัญนี่หล่ะอยู่ไสอยู่ทงอยู่ทา อยู่ไฮหัวไฮไปนะกลับขึ้นมาหายล่ะเด้อมากรุงเทพเด้อ <laughs> เป่าผมให้แน่
เฮ้ยคันแอว โอ้ยกูกับแกงตัวนี่มัน
เอาอย่าพึ่งนะ เอาคนหนึ่งวีเอาคนหนึ่งวีเอาคนหนึ่งวีค่ะคนหนึ่งเป็นคนหวีคนหนึ่งคนเป่าค่ะเดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งแย่งกันเดี๋ยวมันมีสองหัวเดี๋ยวตกลงกันก่อนมาตกลง คนหนึ่งเป็นคนหวี
ไปเอากับอาร์ตอันนึงลูกไปเอากับอาร์ตอันนึงข้างบนไปเอามาเป่าให้ยายมันเหมือนกัน
ใช่ไหมคะ เอาไหมคะ
เอาหวีมาให้ก่อนได้ไหม
ให้อาร์ตเอาให้นะเอาไดร์เป่าผมให้หน่อยไว้อย่างนี้
เอาหวีให้ก่อนได้ไหมคะโยนลงมาเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะอนุญาตค่ะ โอ้โห <laughs> เอาไปเป้าเจ้าของหมดแม่สร้างไหม น่ะพูดอ่ะ ที่แหงนี่แท้ที่ผมลูกค้า สร้างแค่ไหนเป็นสั่น <laughs> จ้า <laughs> สร้างขอดาวให้แน่ สร้างขอดาวให้ก่อน ไหนไหนทำยังไงขอดาวสวัสดีจ้าด้วย ขอดาวขอดาวก่อน ขอดาวจ้า ถ้าได้ดาวได้ดวงนะศูนย์มองกล้อง อ้าว เป้าให้แม่ เป้าให้แม่ท้อ
ป่วยไม่ถือข้างนะเถอะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเลย
เอาเสียบอีกอันหนึ่ง
แย่เลยค่อย
แต่ละคน
ใจก็ต้องได้สองอันเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดสองอย่างพี่น้องเดียวเนี่ย ธรรมดาเด้ ลูกแฝด
เอา
เอาเป้าเข้าไปบัดนี้ เอาเป้าเอาหวีพร้อม หากล้องก่อน อึ๊บ เอา โอ้ผู้หนึ่งมีฮอดหวีเจ้าว่ามีหวีบ่ยาย <laughs> โอ้ผู้ดังสร้างไหม ผู้มีสองหูผู้ดังสร้างไหม โอ้มีปากอันเดียวโอ้มีตาสองหน่วย <laughs> จ้า
นะ
โอ้แม่จ๋าแม่อยู่ไหนอะลูก
ยังไม่ลงมาเลย
เฮ้ย ล้มทางกัน <laughs> กะจี้ ล้มทางกัน
นี่จะทอดดึงผมมาก
อุ้ยทำไมจ้ะ ทำไมดีเดี๋ยวข่อยไหมอะ เจ้าอย่ายิดสาข่อยเด้อพี่น้อง
นี่เป่าเป่า
<laughs> ข่อยมีช้างประจำตัวสองคน
เป่าหัวยายเออแล้วก็หวีหวีหวีเออ
มีไว้ผู้เดียวเนี่ยอยู่ในห้องน้ำ
เป็นวันหน้าก็ได้
ตามามีผมตา อาจารย์มามีผมค่ะมาเสริมสวยค่ะ
นี่นะ
อะไร วิดีโอ